สวัสดีครับพบกับสุรข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเราเริ่มต้นกันที่ ด่วน พี่เกมล่าตะข่ายแมนยูเบกดิวเอมมิโมเบงเข็มทุ่ม55ล้านปอนด์ล่านิวเกเลตเบลวันเดอร์คิดฟอร์มระเบิด เอาโลดพี่น้องเอาโลดเอ็ดจังไดก็เฮ็ดแต่ขอให้มึงซื้อมาซะก่อนโอ้ยมึงอย่าจะมีแต่ข่าวหลายดัดหลังมันโลดบักฮาเบนฟอร์ดบ่ต้องเอาแม่มันดอก สร้างแรงสั่นสะเทือนในตลาดการซื้อขายนักเตะจริงๆนะฮะเมื่อแมนยูตัดสินใจเปลี่ยนเป้าหมายการเสริมทัพแนวรุกแบบกระทันหันหลังจากเจรจาคว้าตัวไบอันเอมิโมซอเวลที่จะยุ่งยากนะครับโดนโกงไปแล้วโกงไปอีกล่าสุดนะครับผีแดงก็ได้หันไปทุ่มข้อเสนอมูลค่า55ล้านปอนด์เพื่อกระชากตัวไทเลอร์ดิบลิง ดาวรุ่งมหัศจรรย์ในวัย19ปีจากเซาท์แธมป์ตันที่ได้รับการขนานนามว่าเป็นพรสวรรค์ที่เหนือกว่า จุดเปลี่ยนเมื่อดิวที่เกือบจะใช่ไม่คืบหน้าภายใต้การคุมทีมของกุนซือโรเบน อมริมแมนยูจำเป็นจะต้องผ่าตัดทีมครั้งใหญ่หลังจบฤดูกาลอันน่าผิดหวัง เดิมทีไบอันนิมิโมนะครับปีกตัวเก่งของเบรนท์ฟอร์ดคือเป้าหมายอันดับหนึ่งและตกลงเงื่อนไขส่วนตัวกับนักเตะได้แล้วแต่การยื่นข้อเสนอถึง2ครั้งกลับถูกปฏิเสธโดยเบรนท์ฟอร์ดนะครับเล่นแง่อยู่นะฮะโกงคักโกงแน่อีหลีสร้างความหงุดหงิดให้กับบอร์ดบริหารปีศาจแดงและทำให้ต้องมองหาตัวเลือกใหม่ที่สดกว่าและน่าตื่นเต้นกว่า เปิดตัวเป้าหมายใหม่เทเลอร์ดิบลิงวันคิดผู้ถูกขนานนามว่าเป็นนิวแกเรตเบลฟอเรนแพนเทอร์เบิร์กนะครับนักข่าวชื่อดังจากสกายสปอร์ตเยอรมันรายงานมาว่าแมนยูได้ยื่นข้อเสนอเพื่อคว้าตัวไทเลอร์ดิบลิงก่อนหน้าดาวรุ่งพุ่งแรงในวัยเพียง19ปีแม้ว่าตัวสกัดอย่างเซาท์แฮมป์ตันจะตกชั้นไปแต่ฟอร์มส่วนตัวของดิบลิงกลับสวนทางและโดดเด่นจนไปเข้าตาทีมยักษ์ใหญ่รวมถึงท็อตแนมสเปอร์ที่พร้อมเปิดศึกแย่งลายเซ็น ความน่าสนใจของดิบลิงไม่ได้หยุดอยู่แค่นั้นนะครับเมื่อนักวิเคราะห์ของลิเวอร์พูลเคยเปรียบเทียบสไตล์การเล่นของเขาว่าถอดแบบมาจากแกเรตเบลอดีตซูเปอร์สตาร์พรีเมียร์ลีกซึ่งตอกย้ำถึงศักยภาพที่ซ่อนอยู่ของดาวรุ่งรายนี้ สถิติยืนยันทำไมดิบลิงครับถึงเป็นตัวเลือกที่น่าลงทุนกว่าแม้เอมิโมจะมีสถิติการยิงประตูที่ยอดเยี่ยม20 ประตูในฤดูกาล 2024 ถึง 2025 แต่เมื่อเจาะลึกลงไปที่สถิติการสร้างสรรค์เกมดิบลิงเหนือกว่าอย่างเห็นได้ชัด การสร้างสรรค์เกมดิบลิงผ่านบอลเข้าพื้นที่สุดท้ายและมีความแม่นยำในการจ่ายบอลสูงกว่าบ่งบอกถึงวิสัยทัศน์และความสามารถในการปั้นเกมให้กับเพื่อนร่วมทีมการทะลุทะลวงเขามีสถิติการเลี้ยงบอลผ่านคู่ต่อสู้และการผ่านบอลเข้าเขตอันตรายมากกว่าแสดงถึงความกล้าเล่นและประสิทธิภาพในการเล่นแบบตัวต่อตัวการเรียกฟาวล์ดิบลิงสามารถสร้างปัญหากับแนวรับคู่แข่งได้อย่างต่อเนื่องจนมีสถิติการเรียกฟาวล์คู่ต่อสู้สูงถึง 2.4 ครั้งต่อ 90 นาทีซึ่งมากกว่าเอ็มบิโมเกือบเท่าตัว บทสรุปนะครับความเสี่ยงที่คุ้มค่าเพื่ออนาคตการทุ่มเงิน55ล้านปอนด์ให้กับนักเตะในวัย19ปีอาจดูเป็นความดูเสี่ยงนะครับแต่จากสถิติและพรสวรรค์ที่แสดงเห็นแล้วว่าเหนือกว่าเป้าหมายเดิมในหลายมิติสำคัญดริบลิงคือการลงทุนเพื่ออนาคตที่น่าตื่นเต้นอย่างยิ่งหากการย้ายทีมครั้งนี้เกิดขึ้นจริงแฟนบอลปีศาจแดงอาจได้เห็นดาวดวงใหม่ที่พร้อมจะก้าวขึ้นมาเป็นกำลังหลักและระเบิดฟอร์มสุดยอดที่โอลด์แทรฟฟอร์ดไปอีกหลายปีข้างหน้า โอ้ย ฝ่าวๆแน่สื่อไผก็ได้รุ่นอยู่สั่น บักฮาเอ็มบีโมก็อยากมาใจสิขาดดัดหลังแมงโหลดนะบ่ต้องเอาดอกพี่น้องเอ้ยแต่ก็สิโตนะครับมันอยากมาแต่ดิวของเอ็มบีโมนั้นยัง ใกล้ที่จะปิดดิวอยู่นะครับท่านผู้ชมเพราะว่าล่าสุดนั้นแมนยูยอมจ่าย65ล้านปอนด์นะครับก็ต้องมาลุ้นกันนะครับว่าจะปิดดีลทันที่จะไปทัวร์อเมริกาหรือไม่นะครับสำหรับเอลมิโมยังไม่ได้ยกเลิกนะครับกำลังที่จะ ปิดดีลกันได้สำเร็จนะครับสำหรับไบอันเอมิโม ด่วนปีศาจแดงหันราคาช็อกโลกตัดสินใจขายจาดันซันโชขาดทุนยับเหลือ15ล้านปอนด์หลังตลาดวายไร้เงาผู้ซื้อโอ้ยขายถือแท้พี่น้องกลัวมั่วต้องขายไฮฟรี่เขาสิเอาอยู่บ่บัดตานี้ ตามกลางกระแสลมแห่งการเปลี่ยนแปลงในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดปีศาจแดงแมนยูนะครับตกเป็นข่าวใหญ่สะเทือนตลาดนักเตะเมื่อมีรายงานว่าสโมสรเตรียมเลหลังจาดันซันโชปีกเจ้าปัญหาโดยราคาที่ลดกระหน่ำซัมเมอร์เซล ลดลงอย่างน่าใจหายเหลือเพียงแค่15ล้านปอนด์นะครับราว680ล้านบาทเท่านั้นเองนะฮะโอ้ยป่านนั้นยังไม่มีผลซื้ออยู่พี่น้องเลย จากแข้งความหวังสู่ส่วนเกินที่ต้องระบายออกแหล่งข่าววงในระบุนะครับการตัดสินใจหั่นราคาครั้งนี้เกิดขึ้นหลังจากที่บอร์ดบริหารประสบภาวะกลืนไม่เข้าคายไม่ออกเมื่อไม่มีสโมสรใดยื่นข้อเสนอเข้ามาใกล้เคียงกับราคาที่ตั้งเอาไว้ในตอนแรกที่25ล้านปอนด์เลยแม้แต่ทีมเดียวนะฮะคิดมึง25ล้านปอนด์เขายังบ่เอาโอ้ยบักปอบมึงเลยส่งผลให้ปีศาจแดงจำเป็นต้องยอมขายแบบขาดทุนมหาศาลเพื่อปลดเปลื้องพันธะและเปิดทางให้กับการเสริมทัพผู้เล่นหน้าใหม่ที่อยู่ในแผนการทำทีมของกุนเซอร์ และที่สำคัญนะครับค่าเหนื่อยของจาดันซันโชไม่ใช่ถูกๆนะครับ 300,000 นะฮะ เดิมพันครั้งสำคัญเพื่ออนาคตของสโมสรการลดราคาขายจาดันซันโชในครั้งนี้สะท้อนเห็นถึงความพยายามอย่างยิ่งยวดของแมนยูที่จะสะสางปัญหาผู้เล่นส่วนเกินออกจากทีมโดยเร็วที่สุดการเคลื่อนไหวนี้ถือเป็นเดิมพันครั้งสำคัญที่จะส่งผลโดยตรงต่อการระดมทุนเพื่อไล่ล่าเป้าหมายใหม่ในช่วงโค้งสุดท้ายของตลาดนักเตะที่กำลังจะปิดฉากลงบทสรุปมหากาพย์ของจาดันซันโชกับแมนยูใกล้จะถึงตอนอวสานเต็มทีและการลดราคาแบบยอมเจ็บแต่จบครั้งนี้นะฮะเป็นกุญแจดอกสำคัญที่ทำให้การย้ายทีมของเขาเกิดขึ้นจริงในที่สุดแฟนบอลต้องจับตาดูกันต่อไปว่าสถานการณ์ต่อไปของอดีตปีกโบรุสเซียดอร์ทมุนด์รายนี้จะจบลงที่ใดนะฮะ โอ้ กูเหลือเงินขาดทุนมหาศาลพี่น้องเอ้ยค่าเหนื่อยนี่เองก็แพงด้วยนะ ที่ทีมอื่นยังไม่ซื้อเนี่ยเพราะค่าเหนื่อยมันแพงครับมันต้องลดค่าเหนื่อยลงมานะฮะบักจดันซันโชเขาสันบริยายนะครับ ด่วนสะเทือนตลาดซื้อขายนาโปลีเอาจริงทุ่ม45ล้านปอนด์ลากกานาโชพ่วงเดียวสลับขั้วแก้โจทย์แดนกลางปีศาจแดง แมนยูนะครับกำลังเผชิญข้อเสนอที่ยากปฏิเสธนะครับเมื่อนาโปลียักษ์ใหญ่แห่งอิตาลีกลับมาพร้อมข้อเสนอสุดเร้าใจมูลค่า45ล้านปอนด์เพื่อไล่ล่าตัวอเลฮันโดกานาโชปีกวันคิดของทีมพร้อมไม้เด็ดแนบองเรฟองซัมโบอองกินซ่ากองกลางจอมแกร่งมาในดีลสลับคู่ด้วยซึ่งอาจเป็นคำตอบที่ปีศาจแดงกำลังมองหานาโปลีเดินหน้าเต็มกำลังหลังอกหักในเดือนมกราคมที่ผ่านมา นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่นาโปลีแสดงความสนใจในการคว้าตัวปีกทีมชาติอาร์เจนตินาในวัย 21 ปีอย่างจริงจังนะครับพวกเขาเคยถูกแมนยูปัดข้อเสนอ35ล้านปอนด์ทิ้งไปแล้วเมื่อเดือนมกราคมแต่การกลับมาครั้งนี้ภายใต้การนำทัพของกุนซือจอมแท็กติกอย่างอันโตนิโอคอนเต้และศักดิ์ศรีแชมป์สกูเดโต สมัยล่าสุดนะครับทำให้พวกเขามั่นใจกว่าเดิม รายงานจากเดอะมิเรอร์นะครับสื่อดังอังกฤษอ้างว่าข้อเสนอ45ล้านปอนด์คือตัวเลขที่นาโปลีหวังจะปิดดีลให้ได้ในช่วงซัมเมอร์นี้เพื่อตัดหน้าคู่แข่งในพรีเมียร์ลีกทั้งอาร์เซนอลวิลล่าและเชลซีแม้ตัวนักเตะอาจต้องการค้าแข้งในอังกฤษต่อไปแต่โอกาสการันตีการลงเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกและลุ้นแชมป์กัลโชเซอิตาลีคือข้อเสนอที่น่าดึงดูดใจอย่างยิ่งไพ่เด็ดอองกินซ่าสมการที่อาจลงตัวสำหรับทั้งสองฝ่ายจุดที่ทำให้ดีลนี้น่าจับตามองมากที่สุดนะครับคือข้อเสนอแลกตัวที่อาจเกิดขึ้นโดยนาโปลีพร้อมส่งอังเดฟองซัมโบอองกินซ่ากองกลางทีมชาติแคเมรูนในวัย29 ปีเป็นส่วนหนึ่งในข้อตกลงหลังจากการเจรจาสัญญาใหม่ของนักเตะกับสโมสรต้องหยุดชะงักลง นี่คือสถานการณ์ที่อาจวินวินทั้งสองฝ่ายอย่างแท้จริง ฝั่งแมนยูเองนะครับภายใต้กุนซือรูเบน อมริมกำลังต้องการมิดฟิลด์พลังงานสูงที่สามารถวิ่งผ่านไปทั่วสนามเพื่อสนับสนุนกัปตันทีมบรูโน่ เฟอร์นันด์สในระบบการเล่น 3-4-3 การได้ตัวอองกิงซ่าซึ่งมีค่าตัวราว17ล้านปอนด์เข้ามาช่วยโดยจะเข้ามาแล้วช่วยแก้ปัญหาด้านกลางให้ตรงจุดและประหยัดงบประมาณในการเสริมทัพไปในตัวหลังจากเพิ่งทุ่มเงินคว้าตัวไบอันอิมโมโมไปแล้วส่วนทางฝั่งนาโปลีได้ปล่อยนักเตะที่กำลังจะมีปัญหาเรื่องสัญญาออกไปและได้ตัวแทนในแนวรุกที่สดใหม่และมีอนาคตไกลอย่างกานาโชเข้ามาเสริมความอันตรายตามใบสั่งของคอนเต้ บทพิสูจน์ของบอร์ดบริหารปีศาจแดงเดี๋ยวนี้ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของแมนยูนะครับว่าต้องเลือกระหว่างการรับเงินสดก้อนโตหรือการได้ผู้เล่นในตำแหน่งที่ต้องการเข้ามาพร้อมกับเงินส่วนต่างซึ่งอาจเป็นทางออกที่ชันฉลาดในภาวะที่ทีมจำเป็นต้องระดมทุนจากการปล่อยผู้เล่นอย่างมาคัส แรชฟอร์ด ซาดัน ซันโซและอันโตนีเพื่อสร้างทีมยุคใหม่ มันก็คืออยู่เลยล่ะครับพี่น้อง ก็ จำนวนเงิน45ล้านปอนด์แถมนักเตะมาให้อีกนะฮะโอ้โหแบบนี้ก็ พอไหวครับเพราะว่ายังไง ทางฝั่งของการ์นาโชก็ไม่ได้อยู่ในแผนการนำทีมของรูเบน อมริมอยู่แล้วนะฮะและแฟนๆนะครับมีความคิดเห็นกันอย่างไร นี่คือส่วนข่าวแมนยูนะครับท่านผู้ชมซึ่งเป็นรอบเย็นวันที่10กรกฎาคม